สวัสดีนะทุกท่าน เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ขออนุญาตไปถ่ายเขาก่อนนะทุกท่าน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เราก็เดินตะลอนตะลอน เหลือเชื่อครับทุกท่าน ร้านที่เรามาดูเนี่ยมีเยอะมาก มันเหมือนกันหมดเลย อึ้งก๊วยเฮง ตรงนั้นก็อึ้งก๊วยเฮง ตรงนี้ก็อึ้งก๊วยเฮง ไม่รู้อันไหนที่เขาแนะนำมานะทุกท่าน ตอนนี้เราก็แน่ใจแล้วล่ะว่าเป็นอึ้งก๊วยเฮงอันนี้แน่นอน ไป วิ่ง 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 วิ่งเร็วกว่านี้ ไป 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 วิ่ง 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 โอเคครับทุกท่าน ขออนุญาตดูก่อน อ่ะ เราก็เดินออกจากร้าน <laughs> คือที่เรามาตรงนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าคำแนะนำนะ คำแนะนำของแม่ของน้องกิฟ แม่ของน้องกิฟบอกว่าเคยซื้ออยู่ที่ร้านเนี้ย เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ย มันราคาประมาณ 14,000 15,000 เนี่ย เยอะ มีให้เลือกเป็นร้อยๆ คันเลยนะ
ไม่มีเนาะ มีสอง
เราก็เลยไปดูตามที่เขาแนะนำมานะท่าน เพิ่นก็มีเป็นโกดังเลยให้เลือกอยู่ข้างหลัง แต่ว่าราคาต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 17,000 นะ รถมอไซค์ราคาต่ำสุดอยู่ที่ 17,000 นะพี่น้องเอ้ย เราก็เลยงบไม่ถึงเนาะ เพราะเราตั้งเป้าไว้ประมาณหมื่นนิดๆ นะฮะ เออ เราตั้งเป้าไว้ประมาณสัก 14,000 15,000 นะ เราก็ไปดูรถแล้วมัน 17,000 เลยนะพี่น้องเอ้ย สู้ราคาไม่ไหว 17,000 นี่คือตามสภาพนะฮะทุกท่าน เออ เพราะว่าเราเห็นรถของน้องกิฟที่ขี่ไปโรงเรียนน่ะ เขาซื้อตอนนั้น 14,000 เออ เขาก็เลยแนะนำต่อว่ามันมีเยอะให้เลือกนะ เราก็เลยตามไปดูที่เขาแนะนำนะ ผลปรากฏว่ามีแต่รถแบบราคาต่ำสุด 17,000 มีอยู่สองคัน ที่เหลือก็มีแต่ 30,000 40,000 นะ 30,000 40,000 ขึ้นนะ เราก็เลยไม่รู้จะยังไง ฮะ โอเคครับผม ไม่เป็นไรนะ เราก็ถือว่าเป็นประสบการณ์มาดูรถนะทุกท่าน มาดูที่อึ้งก๊วยเฮงนะพี่น้อง ใครที่มีเงินประมาณ 2-3 หมื่นก็คือสามารถมาเลือกได้หลายคันเลย แต่ถ้ามีประมาณ 14,000 15,000 มันไม่มีนะ มันมีขั้นต่ำ 17,000 นะพี่น้อง เออ นะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน เดินทางกลับพี่น้องเอ้ย ไม่มีรถ นี่ เราก็มาดูให้เห็นกับตานะพี่น้อง เออ อ่ะ ถือว่ามาแล้วพี่น้องก็ให้หายข้องใจ มาดูรถ
ไม่เป็นไร เรารู้ร้านแล้ว ทีนี้เราก็มาได้
รถมอไซค์นะ มาดูรถมอไซค์นะทุกท่าน สภาพแบบ 14,000 15,000 นะ แต่ว่ามันไม่มี มันมีแต่ 17,000 17,000 ก็ตามสภาพนะพี่น้อง คือมันเสียอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้รับประกันอะไรเรานะ
เขาไม่ได้ซ่อม
เออ เพราะว่าเราซื้อตามสภาพนะ ต้องรับสภาพให้ได้ว่ามันจะเป็นอะไรยังไง เออ เอา ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ